สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้สาวก็จะพามาทำอาหารทานง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ วันนี้สาวจะทำผัดมาม่ารสต้มยำกุ้งทานค่ะ สาวก็เตรียมของไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาลงมือทำด้วยกันเลยค่ะ ก็มีมาม่า2ห่อนี้นะคะ ก็เป็นมาม่าต้มยำกุ้งแบบห่อใหญ่นะคะ ทั้ง2ห่อเลยเนาะ ก็เป็นทั้งแบบที่เป็นขายที่ต่างประเทศแล้วก็แบบที่มาจากเมืองไทยนะคะ อันนี้เป็นแบบที่ขายอยู่ที่นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นอันที่มาจากเมืองไทยค่ะ ก็จะแตกต่างกันแค่เครื่องปรุงที่อยู่ในซองนะคะ จะต่างกันนิดหน่อยเนาะ สาวก็หั่นแครอทผักกาดขาวแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็มีกุ้งแล้วก็หมูสับค่ะที่จะใส่ลงไปในวันนี้เนาะ ก็เป็นอะไรที่เหลืออยู่ที่บ้านนะคะ ก็เอามาผัดๆรวมๆกันค่ะ สาวก็ตั้งกระทะสำหรับลวกเส้นแล้วก็สำหรับผัดเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่เส้นลงไปลวกเลยค่ะ สาวจะแยกเครื่องปรุงไว้ต่างหากนะคะ ก็ใส่เฉพาะเส้นลงไปลวกก่อนค่ะ ทั้งสองซองเลยเนาะ สาวจะไม่ลวกนานนะคะ พอน้ำเดือดใส่เส้นลงไปสาวก็จะปิดไฟเลยนะคะ แต่ว่าให้เส้นเขาแช่อยู่ในน้ำร้อนสักแป๊บหนึ่งให้เขาแยกออกจากกันค่ะ ก็ไม่ได้ลวกให้สุก 100% นะคะ ก็แค่ให้เส้นเขาแยกออกจากกันเนาะ แล้วก็แยกมาไว้สำหรับผัดอีกทีค่ะ พอได้เส้นตามที่ชอบแล้วนะคะ ไม่ต้องสุก 100% เนาะ สาวก็จะเทน้ำออกนะคะ แต่สาวจะเก็บน้ำที่ลวกเส้นนี้ไว้สำหรับเติมเวลาผัดอีกทีค่ะ ต่อมาก็มาเตรียมกระทะสำหรับผัดเลยค่ะ สาวจะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะสำหรับผัดหมูสับนะคะ มารวนหมูสับให้สุกก่อนค่ะ ก็ยีหมูสับแล้วก็ผัดจนหมูสับสุกนะคะ ผัดมาม่าวันนี้ก็จะใส่ทั้งหมูแล้วก็กุ้งนะคะ ก็เป็นหมูสับแล้วก็กุ้งที่เหลืออยู่นะคะ ก็จะใส่ผสมรวมกันไปเลยค่ะ ก็เป็นเมนูผัดมาม่าแบบง่ายๆนะคะ มีอะไรก็ใส่ๆรวมลงไปค่ะ พอหมูสุกแล้วก็ใส่กุ้งลงไปผัดต่อค่ะ สาวก็จะปรุงรสตอนนี้เลยนะคะ ก็จะใส่เครื่องปรุงที่เขาให้มานะคะ ก็เป็นเครื่องปรุงมาม่ารสต้มยำกุ้งนะคะ ก็จะมีน้ำพริกเผาพริกป่นแล้วก็เครื่องปรุงที่เขาให้มานะคะ ก็คือผัดรวมกันไปเลยนะคะสำหรับเครื่องปรุงที่เขาให้มาทั้งหมดนะคะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้เครื่องปรุงผสมรวมกันกับกุ้งแล้วก็หมูสับค่ะ ต่อมาสาวก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ก็จะใส่แครอทกับหน่อไม้ฝรั่งลงไปก่อนค่ะ เพราะเขาจะสุกช้ากว่าผักกาดขาวนะคะ ก็ผัดผักผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แต่ว่าสาวจะแยกกุ้งออกมาก่อนนะคะ สาวไม่อยากให้กุ้งสุกมากเนาะ ก็จะแยกกุ้งออกมานะคะ แล้วค่อยมาใส่เส้น แล้วก็ผักกาดขาวแล้วผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีค่ะ เราก็จะเติมน้ำที่ลวกมาม่าลงไปนิดหน่อยนะคะ ให้ผัดของเรามีน้ำซอสเพิ่มขึ้นค่ะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้ผักสุกตามที่เราชอบค่ะ ก็ชิมรสดูนะคะว่าได้รสชาติตามที่ชอบแล้วหรือยังค่ะ ใครชอบเผ็ดชอบหวานชอบเปรี้ยวก็ปรุงรสเพิ่มตามชอบนะคะ สาวได้ตามที่ชอบแล้วก็จะใส่เส้นที่ลวกไว้นะคะ ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ชิมน้ำซอสแล้วก็มีรสเผ็ดนะคะ ก็เลยเกิดอาการไอต้องขอโทษด้วยนะคะ ต่อมาก็ใส่ผักกาดขาวลงไปค่ะ ก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ผักกาดขาวเขาก็จะดูเยอะนะคะ แต่พอเขาสุกเขาก็จะยุบตัวลงค่ะ สาวก็จะเติมน้ำลวกมาม่าเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยนึงนะคะ ให้เส้นเขาชุ่มๆหน่อยค่ะ ก็ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ใครชอบผักสุกก็ผัดนานหน่อย ใครชอบผักกรอบๆก็ไม่ต้องผัดนานค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่กุ้งลงไปผัดรวมกันค่ะ ก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ก็ผัดตามชอบเลยค่ะ กุ้งก็สุกแล้วนะคะ ผักก็สุกแล้วเนาะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดมาม่าใส่กุ้ง ใส่หมูสับ แล้วก็ใส่ผักตามชอบนะคะ วันนี้ก็เป็นเมนูเคลียร์ตู้เย็นนะคะ ก็มีทั้งกุ้ง มีทั้งหมูสับ มีหน่อไม้ฝรั่งผักกาดขาว แล้วก็แครอทค่ะ ก็ผัดใส่มาม่าต้มยำกุ้งนะคะ ก็รสชาติอร่อยแล้วไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะสำหรับสาวก็กำลังพอดีเลยนะคะ กลิ่นก็หอมนะคะ รสชาติก็ถูกปากถูกใจแล้วค่ะ ทีนี้สาวก็จะไปจัดจานนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จัดจานออกมาได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีทั้งกุ้งมาม่าแล้วก็ผักต่างๆนะคะ สีสันก็หน้าตาน่าทานนะคะสำหรับสาวก็อร่อยมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วก็เป็นเมนูที่ง่ายมากด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันต่อไปด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สาวก็จะขอตัวไปทานก่อนนะคะ จานนี้ที่สาวจัดสวยๆก็จะถ่ายรูปทำปกนะคะ แล้วก็ยังมีเหลืออีกอยู่ในกระทะนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่รับชมจนจบคลิปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ